พี่น้อง รถคันหนาเคลื่อนขบวนไปอีกหน่อย รถคันนี้มันเข้าไม่ได้ เคลื่อนไปอีกไหม เคลื่อนขบวนไปอีก
ผู้สาวถ่ายรูปอยู่ ผู้สาวถ่ายรูปอยู่
ไปอีก
ดอกสะเบงพลัดพรากจากถิ่นฐานมาเป็นสะแบงงานกับป่าซีเมนต์เมืองไทยย้อนความจนบังคับเลยได้จำต้องจากจร
เอา
บึงดอกสะเบง
เนาะ ฮัลโหล ให้เพิ่นลดเสียงลงเลย ลง ฮัลโหล พี่น้อง อย่าจ้า โอ้ยเนาะ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกมันยกไอ้โพดบ่ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก กับน้องสร้างดาวไพ่มงคล กับ อีกสองเชือก ที่เพิ่นมาซอยบุญบวชนาคอาคารเดชมาลีงามเนาะ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเด้อ มีอีกบ่ มีอีกบ่ มีผู้ใดเสียทายบ่มามามา เฝ้ามาถ่าย อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าถ่ายรูปแล้วสักก้อนลูก ถ่ายรูปแล้วสักก้อนอย่าเฝ้าวาน ถ่ายรูปสักก้อนถ่ายรูปสักก้อน มาถ่ายรูปสักก้อนมาถ่ายรูปสักก้อน นิ่งนิ่งสักก้อน นิ่งนิ่งสักก้อน ถ่ายรูปสักก้อนถ่ายรูปสักก้อนลูก เอามาถ่ายรูปเป็นที่ระ
ช่วงนี้อยู่กับพวกเรายาวๆนะคะ1 ชั่วโมงเต็มๆกับพวกเรานะคะตั้งแต่เพชรบุรีบริโภค นะคะมาจาก หมู่บ้านช้างบางบางเฮา
เต้นเบาๆครับเต้นเบา
ร้อน คลิปเดียวได้ไหมอ่ะ พอพรแบกกล้วยอยู่พี่ พอพรแบกเลย ไปมานั่นก็ย้อนแล้ว ย้อนแล้ว
ก็ย่านสร้างเนาะคนก็ไปหาเอาเนาะ โตก็ย่านสร้างเนาะถึงไปหาเอาจัง
อุ๊ย อุ๊ย พี่ผู้ พี่ผู้แล้ว อ๋อ ฮ้อน แดดมื้อนี้แหม ไม่ดอกทางพุ่น ไม่ดอกทางพุ่นไม่ใช่บ่
แมนค่ะค่อยเป็นทีหลังค่ะเพราะว่า ไปแห่ทุกบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปูนสองใบสามใบ โอ้ยมาเสียน้ำมูกันแล้วบ่ได้น้ำมู มาหาหนูเลย มาพี่มาพี่ ผิวอ้วนแล้วค่ะผิวอ้วนเลยค่ะนี่ นี่หน่อยได้บ่นี่หน่อยบ่ได้พ่อไป มาทางนี้ มาทางนี้นะ บ่ฮอดมันบ่ฮอดดอก ไป มันมาทางนี้
พี่ไหมขึ้นยังไงจากหัวหินมากรุงเทพนะคะมาถึงบ้านน้องดาวต้องถามพี่ไหม ทางหลังกันนี่ทางหน้ากันนี่ โปรยทานกันแล้วนะคะแม่ๆโปรยทานกันแล้ว อ๋อต้องจะขายป้ายมานะคะ ไม่ต้องขึ้นไลฟ์ต่อใช่ไหมพี่แหม่มขึ้นต่อตอนด้วยใช่ไหมจะได้บอกท่านว่ามา บ้านน้องดาวงานวันเกิดนะคะ มาแล้วค่ะแม่ๆอีกไม่กี่ท่านนะคะก็จะถึง500ท่านแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะตอนนี้ กดไลค์นะคะกดแชร์โว้ย แบ่งหาแบ่งร้อยค่ะหนูไปน้ำมูแล้วค่ะวันนี้มานะคะมาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแม่ เอาเงินจะไปแย่งน้องเลิศรักนะคะ อันนี้คือทีมงานที่ไม่ได้อันเต้นรถแห่นะคะทีมงานตามช้างนะคะในทีมงานตามช้าง
พญาเตอร์ขี่รถขี่สั่งไปแอบพญาเตอร์ขี่สั่งไปแอบแอบเสด็จนะเขา โอ้ยอยากไปได้ไข่กันเองมันหันอีกพี่น้องเอ้ย มาแล้วค่ะแม่ผ้าแล้วนะคะไม่มีแบงค์พันแบงค์สีเทาแต่นี่เป็นแบงค์สีม่วงนะคะแม่ ตอนนี้เป็นแบงค์สีม่วงนะคะแม่แบงค์สีม่วงแม่แถวนี้ได้เยอะนะคะท่านนะคะเก็บเอาเลยนะคะแบงค์สีม่วงมาแล้วลมกำลังโกยมา ลงมาทางข่อยต้นแหมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะลงมาทางข่อยโอ้ยแบงค์สีเทาก่อนนะนี่